ฮ้ยนู่นไง คน แม่นางอยู่นั่นพี่นางยืนรอผมอยู่พี่ แม่นางเราจะไปกันยังครับ ให้ผมทำอะไรอะ เราจะไปกันตอนไหนครับแม่นาง รอเวลาเหรอ ครับผมสวัสดีพี่พี่ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย วันนี้ทุกคนครับ ถือว่าผมขึ้นมาหาหญิงสาวชุดเหลืองอีกครั้งนะผมสัญญากับนางไว้ว่าผมจะขึ้นมาหานางวันนี้ ผมจะมา หานางแล้วก็จะไปที่หมู่บ้านนางวันนี้พี่นะเมื่อวานผมมาแล้วแต่ว่า ผมขอปิดคลิปแล้วก็ คุยกับนางก่อนว่าจะขอกลับบ้านก่อนไปบอกกับใหญ่นะบอกคุยกับใหญ่กับน้องชายต่างๆว่าผมจะมาหาสาวชุดเหลืองที่นี่ก็บอกพิกัดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ย พวกใหญ่จะได้ตามตัวผมถูกจะได้หาตัวผมถูกพี่นะ วันนี้ผมก็เลยขึ้นมาหานางที่นี่อีกครั้งแล้วก็จะไปที่หมู่บ้านนางที่นางบอกนะ นางสงสารนางมากพี่นะนางบอกว่านางรอสามีของนางเนี่ยเป็นเวลา3 เดือนแล้วสามียังไม่กลับมา นางบอกว่าไปทำสู้รบ ผมไม่รู้ว่า นางออกมาจากยุคไหนสมัยไหนยังมีการไปทำสงครามอีกเหรอสมัยนี้ ก็ผมก็แปลกใจว่าเฮ้ย ทำไม นางมารอสามีได้ตั้ง3 เดือน มันแปลกที่ว่านางร้องไห้ทุกวันมารอทุกวันแต่สามีไม่กลับมานี่แหละผมไม่รู้ว่าสามีของนางเนี่ยยังอยู่หรือว่าตายไปแล้วพี่ แต่ผมรู้สึกว่านางไม่ใช่ผีนะ นางเหมือนจะเป็นคนนะพี่นะเป็นคน ปกติแหละผมไม่รู้ว่าอาจจะเป็น หญิงสาวที่รอสามีจนแบบ เหมือนกับว่ายังไง สติไม่ค่อยดีหรือเปล่าทุกคนนะแต่ก็นางก็คุยรู้เรื่องพูดจารู้เรื่องพี่ วันนี้จะเข้าไปที่หมู่บ้านนางกันจะดูว่าจะไปเจออะไรบ้างพี่นะก็ขอกำลังใจจากพี่ FC ที่น่ารักทุกท่านคนละ1ไลค์1แชร์แล้วก็ภาวนาให้ผมปลอดภัยแล้วก็ขอร้องอย่าว่าผมอย่าด่าผมผมกำลังจะหาความจริงพิสูจน์ความจริงบางอย่างเพื่อจะได้ไขข้อสงสัยว่า เรื่องที่ทั้งหมดมันเป็นยังไงบางครั้งถ้าผมไปกับนางเนี่ยผมอาจจะได้รู้อะไรมากขึ้นนะพี่นะ แต่นางบอกว่านางไม่ให้ผมถ่ายนะไม่ให้ผมถ่ายเก็บภาพต่างๆ เหมือนกับเมืองลับแลเลยเมืองลับแลก็ไม่ให้ผมถ่ายเก็บภาพไม่รู้ทำไมไม่รู้เพราะอะไร หรืออาจจะ ไม่อยากให้เราเปิดไม่อยากเปิดเผยสถานที่เราได้เห็นหรือเปล่าพี่ เป็นที่แบบลับๆหรือเปล่าโอเคทุกคนเดินทางไปหานางกันแล้วก็วันนี้ผมจะไปกับนางนะไปที่หมู่บ้านนางก่อนนะไป ทุกคน ก็ ตอนนี้ผมลุยทางป่ามานะพี่นะ น่าจะไวกว่าทางน้ำที่ผมมาครั้งที่แล้วพี่ผมว่านะ ไม่รู้จะไวกว่าหรือว่าช้ากว่านะ โอเค พี่ๆครับ เดี๋ยวไปกันเรื่อยๆนะ ผมจะได้รู้ความจริงทุกอย่างว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมนางมาอยู่แบบนี้ แล้วที่บอกว่ารอสามีนางอะจริงหรือเปล่า เนาะ แล้วสามีนางหายไปไหนตั้งนานไม่กลับมาไม่คิดถึงภรรยาหรือไง ห้ามสงครามถ้าเสียชีวิตไปแล้วก็นางจะได้ รู้แล้วก็จะได้ปล่อยวางนะพี่นะจะไม่อยู่แบบนี้ไม่ทุกข์ทรมานแบบนี้นะพี่ มีเสียง ออฟโรดหรือเครื่องบินหรือเปล่า ดังมาก นะบนยอดเขานู่น มันอยู่สูงมากนะพี่นะนี่ก็เป็น ยอดเขาอีกฟากพี่เจอไหมแล้วก็ตอนนี้ฟ้าครึ้มแล้วมันฝนจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ออฟโรดพี่ดังมาก เสียงรถออฟโรดดังมาก ผมมาผิดทางหรือเปล่าวะ ครับ <laughs> ผมเดินป่าเทียนะผมไม่เคยจะจำแม่นนะทุกคนนะ เหมือนจะผิดทางอีกแล้วแล้วก็ผมก็แบบเป็นคนที่แบบจำทางไม่ค่อยแม่นอ่ะเดิน เดินเดินเดินมาทีไปโผล่อีกทาง เดินไม่เคยตรงทางที่เราจะไปทุกทีเลยพี่ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ผมมาโผล่ที่ไหนเลยพี่นะ งงกับตัวเองมากตอนนี้ โอเคทุกคนไม่เป็นไร ผมว่าป่านี้มันเข้าออกทุกทางแหละถ้าเราไปถูกกันนะ เนี่ยมันต้องไปหากันให้ได้ไปเจอกันให้ได้ เดี๋ยวจะ เดินแหวกป่าไปเรื่อยพี่นะเดี๋ยวก็เจอนางเองนะ สรุปผมก็ต้องวนกลับมาที่น้ำพี่งงมาก วนกลับมาทางน้ำเหมือนเดิมเพราะว่าผมไปทางป่าแล้วผมไปไม่รอดนะ ทางน้ำก็อาจจะนานกว่าแต่ว่าไม่ต้องกลัวหลงแน่นอนเดินตามน้ำทุกคนยังไงก็ถูก ยังไงก็ไปถูก ฮึบ สรุปเดินทางน้ำแม่งเหมือนจะง่ายกว่าพี่ นะ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้แม่นางจะรอผมอยู่หรือเปล่าพี่ เพราะว่าเราคุยกันไว้แล้วว่าผมจะขึ้นมาหานางนะ โอ้ มาโผล่ไหนวะเนี่ย ไปนั่งพักก่อนพี่ ผมว่านางรอผมอยู่แน่พี่ ขี้โคลนเหม็นมาก โดนเกงผม ผม ต้องรีบล้างก่อนเลยเหม็นมากๆพี่ ขี้โคลนเหม็นมาก วันนี้พี่ๆครับ นางบอกจะพาผมมาเจอบ้านจริงๆ บ้านที่นางอยู่ตอนนี้ไม่รู้ว่า จะเป็นแบบไหนนะ เป็นหมู่บ้านแบบไหน หมู่บ้านลับแลหรือเปล่า หรือหมู่บ้านแบบว่าที่แบบ เมืองบังบดหรือเปล่า ที่เรามองไม่เห็นพี่ๆนะ เป็นหมู่บ้านที่โดนปิดบังด้วยสายตาคนเราหรือเปล่า พี่ครับ ยิ่งเดินยิ่งงงแฮะ ฝนก็จะตกแล้วพี่ ฟ้ามืดแล้วพี่นะ ฟ้าครึ้มแล้ว อ้าว ตรงนี้หรือเปล่าทุกคน เมื่อผมจะมาเจอท่อระบายน้ำที่ผมเคยถ่ายแล้วไปแล้วนะ น่าใช่นะ โอเค ปึ๊บ นางบอกว่าให้ผมมาตัวเปล่า นางบอกให้ผมมาตัวเปล่านะไม่เอาอะไรมา นางจะพาไปหมู่บ้านนางมีของกินเยอะนางบอก แล้วก็ ผมเตรียมอาวุธมานะ ของขลังผ้ายัน มีดผ้ายันพวก ปิงปองต่างๆเนี่ยผมเตรียมมาพร้อมผมไม่วางใจแน่ๆ ถ้านางคิดตุกติกกับผมนะผมบอกเลยว่านางไม่รอดแน่ อันดับแรกขอล้างหน้าก่อนนะ ไปลุยกันต่อ ไปกันต่อทุกคน นี่นะผมว่าน่าจะเป็นทางนี้แหละพี่ๆ น่าเป็นทางนี้แหละ ที่ผมมาเจอนางนะ อ้าว แม่นาง อ้าวพี่ ใบตอง เอ้ยนู่นไง คน แม่นางอยู่นั่นพี่นางยืนรอผมอยู่พี่ แม่นาง โอ้ยแม่นางเล่นน้ำอยู่นะ มารอผมเหรอ พี่จ้ะนางว่านางมารอผม ใช่ไหม แม่นางเราจะไปกันยังครับ ยังเหรอ พี่แม่นางบอกว่ายังไม่ไปนะ จะขอนั่งคุยก่อนหรือเปล่าพี่หรือว่ายังไงให้ผมพักเหนื่อยหรือเปล่าแต่ผมไม่เหนื่อยนะผมอยากเข้าไปแล้วพี่ แม่นางนั่งทำอะไรเนี่ย รอผมเหรอ ฮะ พี่แม่นางบอกแม่นางรอผมอยู่นะ โอ้ มารอคนเดียวยังไม่กลัวฝนตกเหรอ ดูแล้วเป็นคนดีทุกคนนะเขาไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรนะ นี่ก็คือ ใบตองที่ แม่นางเอาไว้นั่งนะพี่ดูดิ ผมเดินมาจากทางนี้นะพี่ผมมาเจอแม่นางตรงนี้นะ โอเคเดี๋ยวนั่งคุยกับแม่นางก่อนนะแม่นาง ต้องการจะสื่อสารกับผมหรือเปล่านะ แม่นางทำอะไรอยู่ครับแม่นาง ผมจะเรียกว่า เธอดีไหมเพราะแม่นางมันดูแบบ ดูว่าเธอมันดูแปลกๆดูแม่นางดูแบบโบราณกว่าไหม เธอผมเรียกเธอได้ไหมอ่ะ เขาหลุดมาจากยุคไหนก็ไม่รู้พี่นะ ทำอะไรอยู่ ให้ผมทำอะไรอ่ะ เราจะไปกันตอนไหนครับแม่นาง รอเวลาเหรอ รอเวลาอะไรแม่นาง เดี๋ยวฝนจะตกเอานะเนี่ย ประตูหมู่บ้านเปิด5 โมงเย็น ถ้าใครที่เข้าออกมาแล้วต้องกลับเป็นเวลาพี่ แปลกมาก ให้ผมเหรอ มันคือใบหญ้านี่มันสื่ออะไรอ่ะความหมายอะไรอ่ะ ใช่เหรอ เพราะว่าอะไรอ่ะ พี่ครับ นางบอกว่าถ้าออกจากเมืองมาแล้วต้องกลับเป็นเวลาออกมาคือกลับทีเดียวคือ5 โมงเย็น ออกมา7 โมงเช้าก็คือ2 โมง 1 โมงก็คือ7 โมง 1 โมง 2 โมงคือ8 โมง 3 โมงคือ9 โมง ของเวลาต่างกันนะเรียกคนละแบบ1 โมงเช้าคือ7 โมงคือนางออกมา กลับไปคือ5 โมงเย็นพี่ แล้วนางไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้วเหรอใส่ชุดเดิมเหรอ อ๋อเป็นที่สามีซื้อให้ มันสวยงามมาก แล้วสามีแม่นางจะกลับมาตอนไหนเนี่ย ถ้ามาเจอผมกับแม่นางอยู่แบบนี้สามีแม่นางจะ เล่นผมไหมเนี่ย แต่3 เดือนแล้วพี่สามีแม่นางก็ยังไม่กลับมานะ แม่นางขำอะไรครับเนี่ย แม่นางอยู่ๆก็ขำพี่ๆแปลกมาก พี่ๆผมว่าทุกคนหลายเรื่องอยากเจอหน้าแม่นางแม่นางให้ทุกคนเจอหน้าได้ไหม ไม่ได้เหรอ ผมไม่อยากให้เจอหน้าพี่ ผมเชื่อว่าหลายคนอยากเจอหน้าแม่นางนะ
ไม่สวยนะ
แม่นางสวยครับแล้วก็ผิวขาวด้วย
ไม่มีคนรัก
ถ้ายังไม่มีคนรักครับแม่นาง แม่นางถามว่ามีคนรักหรือยังผมบอกยังไม่มีนะ แล้วแม่นางล่ะสามีแม่นางก็มีแล้วไม่ใช่เหรอครับ แม่นางคงคิดถึงเขาแย่เลยสิ ใช่ไหม มันก็เป็นเรื่องปกติถ้าแม่นางคิดถึงนะ สามีแม่
แต่ไม่ได้มีคนรัก
จริงเหรอแม่นาง พี่ๆนางบอกว่าสามีของนางหน้าตาคล้ายผมนะ ถ้ามีแฝดนะแม่นาง มีฝาแฝดนะแม่นาง
ชื่ออะไรนะ
ข้าชื่อเล็กครับ แต่ผมรู้สึกว่าถูกโฉลกกับแม่นางนะ เหมือนกับ เรียกว่าอะไรสปีชีส์มันตรงกันนะพี่ แม่นาง งั้นเดี๋ยวข้าช่วยแม่นางตามหาสามีดีกว่า นะ ผมก็อยากเจอสามีแม่นางเหมือนกันไม่รู้ว่าสามีแม่นางไปอยู่ไหนพี่ แม่นางชื่ออะไรครับ
ไม่เคยยังไม่บอกชื่อ
ทำไมครับแม่นาง
จนกว่าที่จะตามหาสามี
นางยังไม่บอกชื่อผมนะจนกว่าผมจะเจอสามีเขาแล้วก็จนกว่าเขาจะเจอสามีถึงจะบอกชื่อผม แม่นางเล่นเล่นเกมอะไรผมเนี่ย
อืม
ทุกคนครับ แม่นางก็พูดเก่งเหมือนกันนะพูดกับผมเรื่อยๆเลย นางบอกว่าจะยังไม่บอกชื่อผมจนกว่าจะยังไม่บอกชื่อนางจนกว่าจะเจอสามีของนางแล้วก็ค่อยบอกชื่อผมนะ นางบอกว่าสามีนางน่ะหน้าตาคล้ายผมพี่ๆ แล้วก็ นิสัยคล้ายๆผมเลย แต่สามีนางหายไป3 เดือนแล้วยังไม่กลับมาเลยพี่ ผมขอล้างขาแม่นะเพราะว่าตอนนี้ขาผมมีแต่ทรายนะผมตกหลุมเมื่อกี้ ผมรู้ว่าแม่นางคิดถึงสามีนะ อันนี้เพิ่งจะ4 โมงครับพี่นางบอกว่าจะเดินกลับไปกลับหมู่บ้าน5 โมงเย็นเพราะว่า เวลาประตูมันยังไม่เปิดกลับไปก็ทำอะไรไม่ได้ ต้องเดินเท้าเหรอแม่นาง ไกลไหมอ่ะ
ใช่
แม่นางกินอะไรมาหรือยังครับ
และฝีมือข้าจะกินที่เมืองของข้า
ฮะ โอ้มีของกินไหมอ่ะ มีของกินเยอะไหมอ่ะ ฮะแม่นาง ผมเป็นคนกินเก่งนะแม่นางเนี้ยผมไหวหรือเปล่า
เจ้าไม่กลัวข้าหรือ
ผมไม่กลัวแม่นางทำไมอ่ะ แม่นางก็เหมือนคนเป็นผมเนี่ย เป็นคนเป็นผมเนี่ย ผมเจออะไรที่มันน่ากลัวแม่นางมาเยอะกว่านี้อีก แค่นี้ผมไม่กลัวหรอก แล้วแม่นางมีพ่อแม่ไหม
ไม่สิ
แล้วพ่อแม่แม่นางตอนนี้อยู่ไหนอ่ะ
ข้าต้องซ่อนตัวแล้ว
ทำไมอ่ะแม่นาง
เพราะข้าไม่ชอบให้
เนี่ยบอกนะว่าแม่นางอยู่คนเดียวที่บ้านอ่ะ
ข้าไม่ชอบให้ถูกจับตามอง
อืม มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เพราะอย่างนี้หรือเปล่าสามีแม่นางถึงไม่อยากกลับมา
ไม่รู้เลย
มันอาจจะเป็นไปได้นะแม่นาง ผมว่ามันอาจจะมีเป็นไปได้นะที่ พ่อแม่แม่นางทำให้สามีแม่นางโกรธหรือเปล่า เขาเลยไม่กลับมาอีกเลย แม่นางใช้อะไรทำให้ผิวขาวจังแม่นาง ผมขอจับได้ไหมจับแขนได้ไหม
ที่เมืองของข้ามีเมืองร้าง
อืม มันเป็นเมืองอะไรอ่ะ
หญิงใดที่บริสุทธิ์หญิงนั้นจะมีผิวพรรณงดงาม
พี่ครับ แม่นางบอกว่าที่แม่นางอยู่เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ใครที่ลงไปแช่หรือหญิงสาวที่บริสุทธิ์อยู่ จะมีผิวพรรณที่งดงามแล้วก็เปล่งใส ดูสว่างไสวพี่
เพราะเหตุนี้ข้าถึงไม่อยากให้ใครรู้จักว่าผิวของข้า
อืม แสดงว่าแม่นางก็ยังบริสุทธิ์อยู่ใช่ไหมครับ นางบอกว่าเพราะเหตุนี้ พ่อแม่นางถึงไม่อยากให้นางมีสามีแล้วก็ไม่อยากให้ชายใดเข้ามายุ่งกับแม่นางแต่ แม่นางรั้นดื้อ มีแฟนพี่นะก็คือแฟน แต่ว่าแอบคบหากัน ตอนนี้ พ่อตาก็คือพ่อแม่นางไม่ชอบสามีของนางนะ อาจจะมีปัญหาทางนี้ก็ได้สามีนางเลยไม่กลับมา
น่าจะต้องเสียเงินสักครู่หนึ่ง
อืม
น่าจะไปที่ทางแล้วจะต้องเงิน
แล้วอยากรู้ว่า พ่อแม่นางไม่ตามหาแม่นางหรือ
ไม่ใช่ค่ะ
ครั้งนี้เป็นแค่ไม่อยากจะตามมาใช่ไหม ข้าเข้าใจ พี่ๆครับ เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่า น่าเห็นใจนะ สามีของนางไม่ถูกกับพ่อแม่ เลยมีปัญหากัน และนางออกมานี่ทุกวันเช้ากับ5 โมงเช้ากับ5 โมงเย็น จนพ่อแม่นางไม่อยากจะตามแล้วรู้ว่ามาที่นี่มารอสามีสามีก็ไม่กลับมาสักที แล้วแม่นางกินอะไรครับเนี่ย
น่าจะกินส่วนที่อยากมีไว้ทุกอย่าง
แม่นางมันใกล้ได้เวลาที่เราต้องกลับกันนะ ตอนนี้ได้เวลาที่ผมกับแม่นางก็เดินกลับหมู่บ้านละนางบอกว่าไม่ขอให้ถ่ายนะ นางรู้ว่านี่เครื่องเก็บภาพเก็บบันทึกวิดีโอนะนางบอกว่า ถ่ายไม่ได้นะเป็นความลับนางขอ นางจะพาไปเองนางไม่โกหกนางพูดจริงๆ ถ้าโกหกนางให้เอาหัวนางตัดหัวนางไปเลยเพื่อเป็น ประกันเลยนางเอาหัวเป็นประกันพี่นะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอจบคลิปนี้แล้วก็ผมบอกใหญ่ไปแล้วไม่ต้องเป็นห่วงผมมาตรงนี้ตรงนี้อย่าบอกว่าถ้าเป็นอะไรขึ้นมาเดี๋ยวตามถูกบอกที่พิกัดไว้โอเคทุกคน เดี๋ยวผมขอเดินทางมากับนางก่อนแล้วก็ค่อยว่ากันว่าออกมานั้นแต่ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็อาจจะตามหาสามีนางไว้พี่นะไปนางครับ เดินทางครับนาง โอเคทุกคนไปนางจะพาผมไปนะพี่นะ